สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึก wall pilates วันที่หนึ่งกันนะคะ เริ่มจากการนอนลงนะคะ แล้วก็เอาเท้าวางไว้บนกำแพง ทำขาให้เป็น เก้าสิบ องศา แขนวางข้างลำตัวค่ะ จากนั้นยกขาขวามาด้านหน้า สลับเป็นขาซ้าย ทำข้างละ สิบห้า ครั้งค่ะ ต่อไปประสานมือที่หลังศีรษะนะคะ หายใจเข้าแล้วยกศีรษะขึ้น ทำ สิบห้า ครั้งค่ะ ต่อไปวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้ายกก้นขึ้นค่ะ หายใจออกวางลง ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ ท่าต่อไปนะคะ วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้า ยกขาทั้งสองข้างขึ้น เก้าสิบ องศา หายใจออก วางขาไว้ที่กำแพงค่ะ ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ ต่อไปลดเท้าลงมาให้เหลือ เก้าสิบ องศานะคะ แล้วยกศีรษะขึ้น ยกแขนขึ้นลง หนึ่งร้อย ครั้งค่ะ ท่าสุดท้ายเรามายืดเส้นกันนะคะ ขาซ้ายวางไว้ที่เข่าขวา มือทั้งสองข้างกอดที่หน้าแข้งนะคะ แล้วโยกเข่าเข้ามาใกล้หน้าอกค่ะ ค้างไว้ค่ะ สลับข้างค่ะ เท้าขวาวางไว้ที่เข่าซ้ายนะคะ กอดเข่าเข้ามาค่ะ แล้วดึงเข้ามาหาหน้าอก เสร็จแล้วนะคะ wall pilates สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ